สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ค่ะ เงินเฟ้อญี่ปุ่นมกราคม CPI บวก 4% year on year สูงสุดใน 2 ปี Core CPI ไม่รวมอาหารสด บวก 3.2% year on year สูงสุดตั้งแต่กลางปี 2023 ส่วน Core CPI ไม่รวมอาหารและพลังงาน บวก 2.5% year on year เร่งขึ้นทั้งหมด โดยเงินเฟ้อพื้นฐานไม่รวมอาหารสดสูงกว่าคาดการณ์สนับสนุนให้ BOJ ขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างแน่ในการประชุม 18-19 มีนาคมค่ะ เงินเยนพลิกตัวอ่อนค่า ดอลลาร์เยน rebound จากจุดต่ำสุดระหว่างวัน 149.3 ขึ้นมายืนเหนือ 150 อีกครั้ง หลังจากรายงานเงินเฟ้อญี่ปุ่นถูกเผยแพร่ออกมา ดัชนีนิกเกิ 225 กลับขึ้นมาบวกอ่อนๆ เพราะอะไร เราเชื่อว่าพอตลาดรับรู้เต็มที่แล้วว่า BOJ จะขึ้นดอกเบี้ยเดือนหน้าค่อนข้างแน่ ช่วยลดความไม่แน่นอน เรายังคงยืนยันให้ซื้อสะสม KTJP Fund ณ ระดับดัชนีนิกเกิ 225 ต่ำกว่า 40,000 ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,245.61 จุด ลบ 1.32% มูลค่าการซื้อขาย 56,280 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยร่วงลงรับ sentiment ลบจากต่างประเทศ กลับมาให้น้ำหนักเฟดไม่ลดดอกเบี้ยปีนี้ และกังวลสงครามรัสเซียยูเครนกลับมาปะทุ ส่วนในประเทศรับแรงกดดันหุ้นในกลุ่ม GULF ขึ้น XD และแรงขายกองทุน LTF ทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 94,913 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.1% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 33 บาท 65 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐโดยเงินบาทเคลื่อนไหวตามทิศทางตลาดโลกและค่าเงินในภูมิภาคยังไม่มีปัจจัยใหม่ ทางฝั่งของเอเชียนิกเกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบเนื่องจากหุ้นในกลุ่มส่งออกร่วงลงหลังเงินเยนแข็งค่าขึ้นและนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับนโยบายภาษีนำเข้าของสหรัฐนิกเกิปิดไปที่ 38,678.04 จุด ลบ 1.24% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดแดนลบค่ะ หลังจากที่ประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเปิดเผยแผนการเก็บภาษีนำเข้ารอบใหม่ อย่างไรก็ดีช่วงลบถูกจำกัดเนื่องจากนักวิเคราะห์มองว่าหุ้นจีนยังมีโอกาสพุ่งต่อเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,350.78 จุด ลบ 0.02% ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า 400 จุดในวันพฤหัส โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของมาตรการภาษีศุลกากร และแนวโน้มผลประกอบการที่อ่อนแอของ Walmart ซึ่งเป็นบริษัทค้าปลีกรายใหญ่ที่สุดในโลก ดาวโจนส์ปิดที่ 44,176.65 จุด ลบ 1.01% S&P 500 ปิดที่ 6,117.52 จุด ลบ 0.43% และ NASDAQ ปิดที่ 19,962.36 จุด ลบ 0.47% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบ 1 สัปดาห์ในวันพฤหัส ขณะที่นักลงทุนประเมินการเปิดเผยแนวโน้มผลประกอบการของบริษัทต่างๆที่ออกมาแตกต่างกัน นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังจับตาการเลือกตั้งของเยอรมนีที่อาจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศ CC40 ปิดที่ 8,122.58 จุด บวก 0.15% DAX ปิดที่ 1,314.65 จุด ลบ 0.53%และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 8,662.97 จุด ลบ 0.57%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ ขณะที่นักลงทุนจับตาการประกาศใช้มาตรการภาษีศุลกากรครั้งใหม่ของประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 3 เพิ่มขึ้น 0.44%ปิดที่ 72 ดอลลาร์ 57 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันเบนซินและน้ำมันกลั่นลดลง นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าอุปทานน้ำมันในรัสเซียจะปรับตัวลดลง ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวกขึ้นมา 0.58%ปิดที่ 76 ดอลลาร์ 48 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดดีดตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในวันพฤหัส เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลว่ามาตรการภาษีศุลกากรของประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ จะส่งผลให้เกิดสงครามการค้าทั่วโลก สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ของเดือนเมษายนบวก 0.68%ปิดที่ 2,956 ดอลลาร์ 10 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้ค่ะดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตและภาคบริการขั้นต้นเดือนกุมภาพันธ์จาก S&P Global ของสหรัฐ และยอดขายบ้านมือสองเดือนมกราคมสหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ